อากาศที่ร้อนอบอ้าวมาทั้งวัน กับแสงแดด ที่อ่อนจางลงในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดของนุช สาวใหญ่วัย 40 ปี นุช เธอกำลังมองไปที่เด็กหนุ่มช่างกลโรงงาน วัย 22 ปี ที่เขารูปร่างสูงใหญ่ ราว 180 เซนติเมตร ผมสั้น สกินเฮด ผิวสีแทนบึกบึน กับรอยสักที่เต็มไปทั้งตัวของเขา มันช่างถูกใจสาวใหญ่ แม่ม่ายอย่างเธอซะเหลือเกิน บิด เขากำลังที่จะเดินออกไปจากประตูบ้านของเธออย่างช้าๆ เพราะว่า แฟนสาวน้อยของเขา ได้โทรมาหาเขา หลังจากที่พวกเขา มีเรื่องงอนกันนิดหน่อยจากเมื่อวาน จนทำให้บิด เขาได้รู้จักกับเธอ จากร้านอาหารอีสานริมทาง ในย่านชานเมือง ของกรุงเทพมหานคร นุช สาวใหญ่วัย 40 ปี เขาเห็นบิด หนุ่มน้อย ดูอาการประมาณซึมเศร้า คล้ายๆจะอกหัก เธอจึงทักทาย และพูดคุยกับเขา จนสนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็ว นุช เธอเองก็พูดจาปลอบใจ และให้กำลังใจเขา จนอาการของเขาดีขึ้น และเธอ ก็ชักชวนให้เขา มาเที่ยวที่บ้านของเธอ นุช สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอเป็นแม่ม่ายมานานแล้ว และเธอเอง ก็ไม่คิดที่จะมีใคร เธอชอบสนุก และตื่นเต้นทุกครั้ง กับเพื่อนใหม่ๆของเธอ ที่เธอหาได้ไม่ยากนัก จากสังคมในปัจจุบัน และเธอเป็นผู้หญิงแม่ม่ายที่สวย หุ่นดี ผิวขาวสูงราว160 เซนติเมตร ผมยาวสลวยสวยสีน้ำตาลแดง เธอใช้เวลาพูดคุย และปลอบใจเด็กหนุ่มน้อย ยาวนานมาตลอดทั้งวัน จากประสบการณ์ที่โชกโชนของเธอ ที่เธอทั้งถนัด และชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ในวิธีการปลอบใจให้กับหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาของเธอ และหนุ่มน้อยเอง เขาก็ตอบสนองอย่างคล่องแคล่วและว่องไว ในวิธีการปลอบใจของเธอ ทำให้ทั้งวันของวันนี้ ที่อากาศสุดแสนที่จะร้อนอบอ้าว มันกลายเป็นความร้อน ที่มีความสุข ของทั้งเธอและเขา จนกระทั่งโทรศัพท์ของวิทย์เขาดังขึ้น และรอยยิ้มจากมุมปากของหนุ่มน้อย ที่เขาได้พูดคุยกับแฟนสาวน้อยของเขา คนที่เขารักมาก และได้โทรมาเรียกเขา และวิทย์เอง เขาก็ไม่ได้คิดที่จะรอช้า ที่จะไปหาแฟนสาวน้อยของเขา ถ้าน้องไม่สบายใจ ก็แวะมาอีกนะคะ นุช สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอกล่าวลากับเด็กหนุ่มน้อยออกไปเบาๆ พร้อมกับส่งรอยยิ้มที่แสนหวานของเธอ ให้กับเขา เธอค่อยๆเอนตัวลงนอน บนเบาะโซฟาที่แสนนุ่มของเธอ แล้วค่อยๆหลับตาลง นึกถึงความสุข ความเร้าใจ ที่ทั้งวันที่ผ่านมา เธอได้รับมันมา จากประสบการณ์ของเธอ และความชื่นชอบของเธอ นุช สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอมีความสุขกับวันนี้มาก และเธอเอง ก็อยากที่จะมอบความสุข ที่เธอสามารถให้กับคนอื่นได้ อย่างเช่นกัน <laughs>